แค่หนึ่งนาทีผมทำให้เด็กใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์เข้าใจงานนายหน้าทั้งหมดด้วยของง่ายๆ แค่ปลาจานเดียว วันแรกที่ทีมเข้ามาไม่มีใครเคยทำอสังหามาก่อน ผมเนี่ยเลยบอกว่าลองจินตนาการว่าเราเป็นร้านอาหารขายปลา ลูกค้าคือคนที่หิวแอดมินคือคนที่รับออเดอร์ถามว่าลูกค้าอยากกินอะไร mapper คือคนที่บริหารสต็อก คนที่วางแผนว่าจะหาวัตถุดิบแบบไหนจากที่ไหน hunter คือคนที่ออกไปล่าปลาจริง ๆ และสุดท้ายเชฟคือเซลล์ที่แปลงปลานั้นให้เป็นจานที่ลูกค้ากินแล้วพอใจ เพราะถ้าทุกคนในทีมเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองหน้าที่ไหนในร้าน ทุกขั้นตอนเนี่ยมันจะเร็วชัดและต่อกันสนิท ไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำงานได้ ขอแค่เข้าใจว่าเรากำลังทำให้คนหิวได้กินของที่เขาต้องการ ระบบการทำงานนายหน้าเนี่ยอาจจะฟังดูซับซ้อน แต่จริง ๆ แล้วมันก็แค่การทำให้ลูกค้าได้บ้านในแบบที่เขาตามหา มันทำอาหารให้อร่อยในแบบที่เขาอยากจะกิน ผมไม่สนว่าคุณมีประสบการณ์ไหม แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณเหมาะจะเป็นคนล่าปลารับออเดอร์ หรือคนทำอาหาร แปะไว้ในคอมเมนต์เลยครับ แล้วไปดูคลิปหน้าว่างานนี้คุณจะไหวแค่ไหน